ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งคู่ขวัญที่ตอนนี้บอกเลยว่ากำลังฮอตและปังสุดๆอีกหนึ่งคู่เลยค่ะสำหรับเติ้ลและเฟิร์สวันที่ตอนนี้ก็กำลังมีผลงานซีรีส์เขมจิราต้องรอด ช่วงนี้ก็ออกงานอีเวนต์กันแบบรัวๆล่าสุดค่ะในวันที่ 17 กันยายนทั้งคู่ก็ควงคู่มาร่วมงาน GrabFood จัดจานไลท์ตามใจคุณ บอกเลยว่าทั้งคู่ก็แจกโมเมนต์ความฟิน หวานฉ่ำทั่วทั้งงานค่ะ คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์บรรยากาศมาให้ได้ชมกันค่ะ
ไหนกล้องนู้นก็กล้อง
Wow.
A little bit.
Oh, foreign fans and it's not freaking out. Today, so and the grab food and the Oishi and the stuff.
มีญี่ปุ่นนะเมื่อกี้
ด้วย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่ต้องบอกว่าวันนี้ inter fan ไม่ต้องเสียใจไป
ก็โดนนะ
อ่ะ เอาก็พี่เติ้ลก็ถอดจิตมาตัวเราก็อยู่ด้วยกันไง
เรามาสตาร์ทตรงนี้
สตาร์ทตรงข้างหลัง
ตรงนี้ตรงนี้พอเบรกเบรก พร้อมนะคะ
ครับผม
ทีมงานบอกว่าขอนิดนึง
อ่ะ
ให้หมุนตัวก่อน
โอ้โห
อ่ะไม่ให้เลือกเอากี่รอบดี
เอา
นี่ไม้ตรงไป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 ตรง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 อย่างเดียวตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ตรงเลยตรงเลยตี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 
ตีขวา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 
เออ
โอเคแกะ
หมดเวลายัง มา
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้ว
เพื่อลายนะเนี่ย ฉันหันมาเห็นเนี่ย
โอ้ยเอา
เดี๋ยวนะ เวลาเห็นบทลงโทษต้องไม่อยากทำลูก เอาใหม่ไม่อยากทำไม่เอา
เอา
อ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู
ครับ
ขออุปกรณ์ให้กับน้องเติ้ลด้วยค่ะ
ครับ จีบได้อยู่แล้วไม่ติด
โอ้ย ขอโทษค่ะทุกคน ฉันบอกเลยว่าฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกว่า รักกันตลอดไปนะลูกนะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ
มันเป็นไงอ่ะ
10 9 8 7
เฮ้ยอะไรตกอ่ะเฮ้ยมีน้ำด้วยมีน้ำ
อะไรอ่ะ หมดเวลา ไม่สับลื่นๆอ่ะมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีอีก2ข้อ
เฟิร์ส
สู้ๆนะ
ไปละ
พี่เลือกได้
10 9 8 7 6 5
อะไรอ่ะ
ไปละ
พี่เลือกได้
10 9 8 7 6 5
อะไรอ่ะ
บอกแล้วมันขยับได้ เร็วๆ30 วิ
อ้าวเพลงทำไมอ่ะ
10 วิ9 8
2 3เฟิร์สร้องก่อนเฟิร์สชนะ
อ้าว
มาร้องเพลงจีบพี่สิ
โน่นแน่นกเขากรูเลยวันนี้เราร้องเป็นตัวละครลูกถ้าเขาจะเก็บลิขสิทธิ์ให้เขากระโดดเข้าไปในโลกเขมจิราเลย ครับผม
ไปหนึ่งสองสาม
มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอถ้าเธอมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ
เออ
ประมาณนี้
เพราะไหมครับ
ขอบคุณครับ
แม่
มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ถ้าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ
ใช่ใช่ใช่
ไปแอบมุมก่อนแป๊บนึง
วันมาข้างหน้าด้วยกันใกล้ๆกัน one two three
โลกนี้มีเพลงรักอยู่หลายพันทำนองฉันได้ฟังได้ร้องอยู่ตั้งมากตั้งหลาย หลายหลายเพลงเป็นเพลงรักเพราะนี่มีความหมาย แต่ก็ไม่เคยลึกซึ้งกับมันจริงๆและไม่ได้วุ่นวายกับเรื่องราวในเพลง นั่ง ในเนื้อเพลงเลย
เอาให้ได้ฟังหน่อยได้ไหม
แต่พอครั้งนี้ฉันมีเธอ เรื่องราวของฉันก็เปลี่ยนไป ร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม เดิมเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม
ตึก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  เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองทุกคำที่ฉันร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกิน
จะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆที่ทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใครทำไมใช่เธอเคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใครทำไมใช่เธอ
ขอเสียงปรบมือกับน้องๆด้วยค่ะ และแน่นอนนะครับวันนี้คือรางวัลอาหารนะครับที่ทางบ้านสามารถสั่งมาทานกันได้เลยค่ะแหลมเจริญซีฟู้ดค่ะลดแรง 50% กับเมนูอร่อยจัดให้นะคะ เซต A เอาลืมจับเวลา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาค่ะ ลูกเขาให้ Love Grab Food ค่ะ และขอประกาศข่าวดีนะคะ ตอนนี้ mission ของเราเติ้ลเฟิร์สวัน Love Grab Food ค่ะ และขอประกาศข่าวดีนะคะ ตอนนี้ mission ของเราถึง 80K แล้ว Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
อ่ะปรบมือค่ะ นี่นะคะ
อ๋อนี่คือออกไปคือไปเอาเค้ก
ชา
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย พอพี่เต้นน่ะหนูก็ขำ
คืนนี้
ไปไปหนัง
เรา happy มากเลยตอนนี้ ก็ไม่ไปไง ไม่ไปก็คือไม่ไป ยากเลย
เติ้ลพูดดีๆ
ก็แล้วแต่งั้นน่ะ
เดี๋ยวเอาอีกแล้วโดนโยนอีกแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า
เขาจะมาไม่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ